ทำไมท่าน่ากลัวจังเจ๊แม่งตีลังกาด้วย นี่เรามีท่าไหมอะ
นี่มันเดือนสยองขวัญแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฉันส่งอะไรไปให้นายดูนะ
โอ้ my god
โอเค ลูกจะเข้ามานะ เจ้านี่มันบ้าไปแล้วนะฉันตำรวจที่
โอ้ยไม่ไม่ไม่
แม่แต่นี่มันเดือนสยองแล้วนะ
อะไรอะ
โอ้ใช่ เอานี่ไปเลยเอ้ยคุณย่านี่มันเดือนสยองแล้ว
นายทำอะไรก่อน
นี่มันเดือนสยองแล้วเหรอ โอ้ย
แล้วฉันมีท่าอะไรบ้างนี่
เฮ้ย เจ้าหนูอยากได้ขนมไหม โอ้แน่นอน เพราะมันคือเดือนสยองขวัญ โอ้ใช่
เดี๋ยวเรายืนโอ๊ยขอโทษ
ไปดูหนังกัน ไปลงหลุมศพกัน นี่มันเดือนสยองขวัญแล้ว ไปที่นู่นกันดีกว่า นี่มันเดือนสยองขวัญแล้ว
แต่อะไรมีท่านะ
ไปที่นี่กัน
อ้าวเมียตามแล้วพี่เมียมาตาม
ไปชั้นใต้ดินกัน
เมียมาตาม ไม่มีอ่ะ
เด็กๆนี่มันเดือนพฤศจิกาแล้ว เดือนพฤศจิกาแห่งความสยองขวัญ
มันเป็นไม่ได้ของ